กินเหงือก
กินเหงือกเนี่ยมันเคี้ยวเหงือกตัวเอง ดูมันเก๊กเก๊ก
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เก๊กดูมันเก๊กให้ถ่าย ดูดิ เหมือนมันรู้เลยอ่ะนี่เป็นไงเก๊กหล่อด้วยเก๊กหล่อด้วยเป็นไง ตอนนี้น้องสกายก็อยู่ที่สวนสัตว์เขาประทับช้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ เยี่ยม นี่น้องๆดูลีเมอร์ดูนั่งท่านั่งเท่จริงๆเลย โอ้โห นั่งเหมือนคนเลยอะน้องสกาย ดูดิ นั่งเหมือนคนไหมมันกำลังแท้อะไรอยู่เนี่ย
บอกดีไปดูแรคคูนแรคคูนนอนแล้วในโอ่ง
ไหนดูแรคคูนสิ
แรคคูนนอนแล้ว
ไหนแรคคูนอยู่ไหน
นอนในบ้านโอ่ง
แรคคูนนอนแล้วหรอ แรคคูนง่วงนอนแล้ว
A few moments later.
เมื่อกี้แรคคูนหลับตอนนี้แรคคูนตื่นแล้วนะขอถ่ายหน่อยนะแรคคูนยิ้มหน่อยหวานๆหน่อย ดูหันมามองด้วยนี่ตัวอะไรคะน้องสกาย
ลีเมอร์
ลีเมอร์โอเคเอาไหนลองไปดูกรงต่อไปดิกรงต่อไปมีอะไร
ลิงหางแดงลิงหางแดง
นี่แดงมันดวงโลมา
อันนี้ลิงหางแดงใช่ไหม
กามาโล
ลิงกินผักด้วยอะสกาย
ไหนลองนี้ให้หมดเลยเอา
เฮ้ยให้หมดเลยเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
งงใหญ่เลยสกาย จะเอาอันไหนดีจะเอาอันไหนดี
งงลิง
มามี่เนี่ยมา
ยอกยอก
ยอกยอกยอก
มันงงสกายมันหยิบไม่ถูกเลยเห็นนะ
มันเยอะไง
งงงงงเห็นแล้วมันไม่
อ่ะสกายไหนเดินไปดูสิว่าเราไปให้อาหารกวางกันดีกว่าอ้าวสกายตอนนี้เราอยู่กรงอะไรคะ
อันนี้กวางใช่ไหม
อันนี้กวางใช่ไหม
อันนี้อะไรเลี้ยงผามันไปตรงนู้น
นี่เราอยู่กรงกวาง แล้วก็เราอยู่กรงเลี้ยงผานี่มันแอบนอนอยู่ข้างบนเนี่ย ไหนลองซูมเข้าไปซิจะเห็นไหม นี่ไง ให้ไปแล้ว
เฮ้ยมีลิงมีลิงปีน
อุ้ยลิงแอบปีนต้นไม้นี่
บอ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 
มีเลี้ยงผา
มีตรงนู้นด้วยเลี้ยงให้ดีดูลิงปีนรั้วโน่น
โอ้โห เยอะมากเลยสกายดูดิ โอ้โหปีนรออาหารไงสกายเนี่ย
มีเลี้ยงผากินเลยค่ะ
นี่คือเลี้ยงผาอันนี้เหมือนลูกเลยอะสกายใช่ลูกเลี้ยงผาปะ
อันนี้พี่หนึ่งสอง
พี่เลี้ยง
อ๋อพี่เลี้ยงผาเหรอ
อ่ะแล้วข้างบนน่ะ ข้างบนน่ะ
ข้างบนก็แม่
แม่
ไหนข้างบนแม่เหรอ อ่ะเดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนู้นมั่ง
กวางนี่
กวางรอกินแล้วเนี่ย
กวางรอย่า
สกายดูกวางเขามอง
กวางป่ากวางป่า
อ๋อนี่คือกวางป่านะ
ตัวใหญ่ไง
กวางป่าตัวใหญ่สกาย
สกายวาง
ดู หิว มันหิวไง โอ้โห ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน
เอ้า เดี๋ยวกินนิ้ว
ระวังนิ้วด้วยนะ ดูมามีให้ใหญ่เลยยัดเข้าแบบเนี้ยให้ข้างบนก็ได้นะ
อาจจะลอง
ดูน้องสกายน้องสกายให้กำลังใจมามีอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นก็ได้
ปิวหมดเลยอ่ะ อ่ะ
ตรงนี้เจ้ายังไม่เลย
ไป
นี่ เราก็เจอกวางกวางดาวนี่ ไม่ต้องกลัวเดินเข้าไปตกใจตกใจน้องสกายบอกตกใจไหนดูกวางใกล้ๆดิ
อ่ะสกายให้ไหม
ให้หนูบ้าง
อุ้ยตกหมดเลย
อ่ะให้น้องสกายบ้าง
อ่ะระวังมันมีขน แม่ไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาเอื้อมมา
เดี๋ยวเขาเอื้อมมากินเอง ไม่ต้องกลัวน้องสกายเขาขี้ตกใจนะ ตอนนี้น้องสกายก็อยู่ที่กรงนกแก๊กนกแกงนะ
โอ้ย มามีมันดู
มันดุ
โอ้โห
เราก็หยุดเราก็หยุด
เขาบอกให้ระวังนะระวังมันจิกมือจิกนิ้วเราด้วยนะเราต้องอยู่ห่างๆหน่อยนะ
มีนกยูงฝั่ง
มีนกยูงด้วยมีเต่าด้วย แล้วก็ นกยูงอยู่ตรงนู้น นี่นกยูงอยู่ตรงนี้ มันแอบอยู่ นก
รัก
กะลางหัวงอก
อ๋อนะ
นี่ดู
หัวงอก
ปื๊ด
ไก่ฟ้าหลังขาว
ไก่ฟ้าหางขาว
นี่ ไก่
ฟ้า
ฟ้า
ฟ้าหลังขาวอ๋อโอเคนี่
หลังขาว ฟ้าหลังขาวมันอยู่ในตรงนี้
ไก่ฟ้า มันอยู่ในกรง
ไก่ฟ้า
มีอูฐด้วยนะสกาย
ไปให้อาหารอูฐนะอาปา
นี่น้องสกายบอกว่าจะมาให้อาหารอูฐอูฐกินหญ้าไหม อูฐ อูฐกินหญ้าหน่อย น้องสกายจะให้อาหารอูฐนี่
ให้หมดเลยนะ
กินด้วย ให้
มามีนะให้เราเลย
นี่ไงเดี๋ยวให้อีกตัวก็ได้มีสองตัวอ่ะ
ไก่อูฐอื้อ
อุ้ยอูฐอื้อแล้วมาดูอะไรอูฐอื้ออะไรมามีให้มาดูอูฐอื้อ เอาไปดูซิมีอูฐสองตัวอ่ะ นี่ดูอูฐอีกตัว วิ่งวิ่งมาเลยอ่ะดูดิ อูฐกินไหมดูหมามีโบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกเนี่ย สกายเรียกอูฐ อะไรอูฐจ๋าอ่ะลองเรียกอูฐจ๋าดิ อูฐจ๋า
ให้ตัวนู้นมั่งตัวนู้นหิว
เออตัวนู้นหิวเอาไปให้ตัวนู้นก็ได้ปะสกาย
ไม่เอา
ไม่เป็นไร
นกก่อน
ทำไมอ่ะ
ให้นกกิน
นกไม่กินหญ้านี่ให้อูฐก็ได้อ่ะ
ไม่นกกระจอก
นี่ หิว โอ้โห หญ้ามูมาม
อันนี้ให้นก
ใช่อูฐตัวนี้กินหญ้าอูฐตัวนั้นกินอะไรกินเหงือก
กินเหงือกเนี่ยมันเคี้ยวเหงือกตัวเอง
ทำไมมันกินเนี่ย
อ่ะดูมันเก๊กเก๊ก
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เก๊กดูมันเก๊กให้ถ่าย ดูดิ เหมือนมันรู้เลยอ่ะนี่เป็นไงเก๊กหล่อด้วยเก๊กหล่อด้วยเป็นไงโอเค รู้เรื่อง
ไฟช็อต
น้องสกายก็อยู่ กรงงูเหลือมนะมาดูงูเหลือมนี่
หัวมันอยู่ไหนเนี่ย
งูเหลือมงูเหลือมหัวมันซ่อนอยู่นี่
เห็นแต่หาง
เห็นแต่หางมันเอาหัวซ่อนอยู่ เดี๋ยวลองซูมซิว่าเห็นไหม เห็นนี่ไง
นี่ดีเห็นหัวแล้วนะ
เห็นหัวละ
เนี่ย
นี่
นี่ฝั่งนี้มันทำอะไรไม่ได้
นี่
ไม่ใช่
น้องสกายเขาระแวง
มันซ่อนมันจะนอนแล้ว
เนี่ยมาดูตรงเนี้ยได้ตรงเนี้ย ระแวงระแวง
เต็มเลย
นี่สกาย มาดูกรงอะไรคะหมีใช่ไหมนี่ โหน้อง
ตัวใหญ่มากมันกำลังปีน
หนึ่งสอง
ๆหมีเยอะ
มีได้ต่อเอง
มี 3 ตัว
สาม
หนึ่งสอง
เนี่ยดูมันปีนเล่นเนี่ยสกายปีนเล่นนะ
หนึ่งสอง แล้วสาม
ต้องปีนดูดีๆนะต้องระวังตกด้วยนะมันตะครุบเลยนะ
มันปีนเก่งนะ
โหดูดิ
ขนาดมันอ้วนนะเนี่ย
ว้า
ดูหมีปีนโอ้โหโชว์เขาบอกว่าน้องสกายมาโชว์สักหน่อย
โอ้นี่โชว์ กระโดดตุ่ม
นี่อีกตัวหลับ หลับ2ตัวอีกตัวยังคึกอยู่
คือเหมือนสกายว่ะ
เหมือนน้องสกายเลยอะคึกอะ
อ๋อ
อันไหนเรียกหมีดิสกายเรียกหมี
เฮ้ยหันมาแล้ว ดูอู้
จะตก
จะตกไหม
จะตกไหมอ่ะหมีจะตกไหมดู
มีจะตกน้ำนี้ไหมอ่ะ
ดูดิดู อ่ะเรียกหมีสกายเรียกหมีมา
จะตก
หมีเลยหมีจ๋า
เจ้าหมี
เจ้าหมี
มาตรงนี้นะจ๊ะ หมีตกเลย
ฮะเรียกใหม่สิ
ไหนเรียก
ไม่ ถ้าหมีตกลงมาทำยังไงหมีอบปกแต้เลย
อ๋อ
บัง ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
ออกไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
เหรอถ้าหมีตกลงมาไปโรงพยาบาลเลยเหรอ
ไม่ ถ้าหมีตกลงมาถ้าหมีเจ็บไปหาตรงหมอนั่งที่เป็นลงไปจาก
โรงพยาบาลสัตว์
โอเคห้ามเอานิ้วแหย่นะเด็กๆนะเพราะลิงมันจะดึงมือเข้าไปหรือว่ามันจะกัดเราได้นะ
นี่
นี่มีเบบีกินนม
มันเพื่อนดู
เนี่ยดูเบบีกินนมด้วย
เพื่อนดู
เบบี อ่ะเพื่อนๆดูอ่ะน้องสกาย
ดูป้ายดูป้าย
อ่ะดูป้ายอ๋อนี่ไง ระวังสัตว์กัดนี่มีป้ายบอกให้เด็กๆอย่าเอานิ้วเข้าไปในกรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกัดเราได้นะ
ระวังกัด จะจับนกออกเลย
อ่ะใช่ใช่ใช่นี่ไง
ไหนไปดูอีกัวน่าพาเพื่อนไปดูอีกัวน่า
ไหนลองดูตัวนี้ดิ
อีตัวหน้าไม่จับ
กัดสิลูก
กัดหมดเลยห้ามเอานิ้วแย่ทุกกรงเลยลูก
สาม
อีโกน่าใช่ไหม
สามตัว
มีกี่ตัว
สาม
มี3ตัวเหรอ
น่ารัก
น่ารักเหรอกล้าจับไหมสกายกล้าจับไหมคะ
อุ๊ย ไม่อย่ามากัด
เดี๋ยวมันกัดห้ามเอานิ้วแย่เด็ดขาดนะเด็กๆนะ
นี่ไงนกกระจอกเทศสกายไปเรียกสิสกายบอกอยากดูอยู่ตรงนู้น
นี่อ่ะใส่ อ่ะไปเรียกนกกระจอกเทศมา
เขาหนี
แล้วตบมือแล้วนกกระจอกเทศจะรู้ไหมเนี่ยไหนนกกระจอกเทศอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้นเลยอะ
นี่ตบมือแต่ไอ้นี่มาแกะมา
ไกลมากเลย
กัดมือแจมาเลยอ่ะ
อะไรมาคะ
ตบมือแต่แกะมาหา
อ๋อตบมือ เรียกนกกระจอกเทศแต่แกะมานะอันไหนดูดิดูหน้าแกะหน่อยดิ นี่ เมื่อกี้ เราให้หญ้าตัวอื่นหมดแล้วตัวนี้เราเลยไม่ได้ให้เลย เป็นไงเจ้าแกะน้อย ไม่น้อยแล้วอันนี้น่าจะแก่แล้วล่ะ
หมดแล้วให้ไปหมดแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเสือกันด้วยมีเสือด้วยนะที่เนี้ย
สาม ไม่เลยอ่ะ
น้องสกายดูเสือไฟสิเสือไฟหลับนะเนี่ย
หนูเหม็น
เสือไฟหลับอ่ะเราไม่กวนเสือไฟแล้วเนาะ
ไปเรียก
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู กรงอื่นมั่งว่ามีเสืออะไรอ่ะ
หนูเหม็น
หนูเหม็น
ว่าไงลูกอ่ะไป อ่ะเดินไปดูกรงอื่นหุย
อุ้ยเขารอสกายอยู่ตรงนู้นแล้วเขาเดิน
ไหนมีเสืออะไรอีกเสืออะไรคะ เสือโคร่งนี่ เสือโคร่งขอถ่ายวิดีโอหน่อย ให้น้องๆดูหน่อย
ไปแล้ว
เดี๋ยวก็เดินมาไหน เสือโคร่ง
ถ่ายรูป
โหน้องๆดูเสือดาวเนี่ยสวยมากเลยอ่ะแล้วก็อ้วนจ้ำม่ำมากเลยอ่ะ
เหมือนรู้ว่ามาให้ถ่าย
นี่มาให้ถ่ายใกล้ๆเลยอ่ะเหมือนรู้เลยเจ้าเสือน้อย ไม่น้อยแล้วนะดูตัวใหญ่มากเลยแสดงว่าที่นี่เลี้ยงดี เนี่ยตัวจ้ำม่ำเลยอ่ะ ไม่เห็นกระดูกเลยอ่ะจ้ำม่ำ
เสือดาวเสือดาว
นี่เขามา ให้น้องๆดูใกล้ๆนี่
มันท้องเหมือนท้องก็ไม่รู้ที่ท้อง
เหมือนเขารู้เลยนะว่าเราถ่ายวิดีโอนะ นี่
ไปอย่างนี้
ห้ามเอานิ้วแย่นะ โดนกัดนิ้วขาดเลยอ่ะ อุ้ยเหมือนมันท้องเลยอ่ะ มันน่าจะท้องปะน่าจะท้องปะ
กายเห็นเบบีข้างใน
ใช่เบบีเปล่าสกายอยู่ในท้องอ่ะ
นี่แหละ เห็นที่ท้องเสือไหมใหญ่มากเลยเห็นไหม มีเบบีเปล่าก็ไม่รู้
มี
เจ้าเสือดาวมาโชว์ตัวอีกรอบนึง นี่เอามาให้น้องๆดูหน่อยให้น้องๆดูหน่อย โอ้ดูเนี่ยเหมือนท้องมันจะมีลูกเนี่ย
ไม่ใช่อุ้มจะได้เห็นท้องเขา เขานั่งแล้วคราวนี้
อ่ะดูน้องสกายเขาระแวง นี่ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ดู ปลาสกายเดี๋ยวกรง นี้เป็นกรงสุดท้ายแล้วเราถึงทางออกแล้วนะสกายนี่ อ่ะ bye bye สัตว์ด้วย bye bye เสือด้วยอ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องสกายด้วยนะครับ bye bye